นี่ครับตลาดเห็ดบุณฑริกนะครับเนาะ ตัวนี้ถุงจะบาทก่อน ร้อยสิบเห็ด เห็ดเผิงสิบ นี่ครับเด้อ ตลาดเห็ดบุณฑริกนะครับ เดี๋ยวเด้อมาจากใด
เก้าบาทมีร้อยหนึ่ง
อันใดเศร้าบาทนี่ปะ
นี่ค่ะสามถุง
เห็ดอีหยังอันนี้
เฮ็ดแหงเฮ็ดอัน อันนี้เฮ็ดองค์โบกถุงละร้อย
ถุงละร้อย
จ้ะอันนี้กิโลหนึ่งร้อยหนึ่ง
อันดำๆนี่นะ
ค่ะ
เห็ดหยังก็ซื้อมัน
เฮ็ดทาน
เห็ดถ่านเนาะ
แกงกาแฟ
อ๋อ
หนึ่งเฮ็ดแจวค่ะเพราะว่ามีแต่ดอกจูมมันเฮ็ด
ถุงละร้อย
จ้ะกิโลหนึ่ง
กิโลละร้อยเอางานกิโลละร้อยอันนี้คือเห็ด
ละร้อย
เห็ดถ่านเด้อ
แซ่บ
ครับนะ
แกงรวมกันหลายอย่าง
เขามาซื้อได้เลยนะครับตลาดตอนนี้ เขามา เขามาซื้อได้เลยหรอกว่าผมอะไรอยู่ ไลฟ์สดไลฟ์สด <laughs> นี่ครับ ถุงจะบาทได้ตัวเนี่ย ห้าสิบบาทเฮ็ดยังอ่ะ บ่โอ้ คือดอกไงถือ อ่าหนุ่มๆนะครับ อืมหาเองบ่
ล้างง่าย
อืม นี่นะครับเด้อกันสนใจก็มาซื้อ ตลาดเห็ดบุณฑริกนะครับ เศร้าบาท โลจัก
หนังจ้าอ่อนๆงามๆโลสองร้อยจ้ะ
บ่ โลจักบาทเห็ดพอ สองร้อยบ่ หรือว่างก็สองร้อยห้าสิบวะ <laughs> บ่แต่ได้เพื่อขาย วันนี้ลดราคาตัวเนี้ย
อ่อนงามจ้ะ
โอ้ หาเองบ่เนี่ย
หาเองนำซื้อนำค่ะ
โอ้ ถุงจักบาทครับเนี่ย ห้าสิบบาท เนี่ยห้าสิบบาทเดี๋ยวนะ ห้าสิบบาท เขามาซื้อเลยตลาดเห็ดบุณฑริกนะครับ เห็ดระโงกถุงจักบาทเห็ดละเอ็ดนี่
อันนี้สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาท
เฮ็ดละโงกเฮ็ดเผิงเขา
ร่วมบ่
แม่น แกงร่วมกันยังแซ่บ
ครับ ถุงสามร้อยนี่ กิโลอยู่บ่ขึ้นหนักแต่
เกือบโลอยู่ค่ะโลอ่อนนะ
บอก โอ้
ปกติเขาก็ขายครึ่งหนึ่งสองร้อย นี่มันเกือบโลละขายสามร้อย ทั้งมีแต่เห็ดแซ่บๆ
แต่ว่าเห็ดระโงกเดินกิโลละ สี่ร้อยไปที่กันนะ
บางคนเขาก็ขายหา
บอก
เขา ขอหนังไป
เห็ดเพาะนะครับโล แพงกันเลยโลละสองร้อยสามร้อย
ถ้าตัวมาสื่อน้ำสูง
ถุงจากบาทเหรอครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อเฮ็ดหยัง
ตัวนี้ห้าสิบบาทตัวนี้ร้อยหนึ่ง
สามสิบบาทก็เท่าได้พุ่นลูก
ถุงละห้าสิบนะครับ
คือคนเอามาขายนี่ล่ะ
คนเอามาขายแต่นมอยู่เขาคือกัน
พอกระเทินมันพอกระเทินมันพอ
ถุงละห้าสิบนะครับ
แต่ของผู้สื่อนี่ที่มันเขา
กระเทิน มาอยากหาเองได้นี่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 บ่เถาบ่เถาบ่เถา
เขาเขา
บ่อยากคุยหาเองได้นี่บ่เถาพอดี
ใส่หาเอง
นี่
อ๋อ
หาเองแต่ว่าม้วนนี่มูหามาให้
อ่าฮะ
จะคล้องนี่ล่ะ ซื้อข้าวหยอมแม่ ไปถึงบาทก่อนหนู
อืมครับเห็ด
บอกคือไร อันดำๆตัวเขา
ตลาดเห็ด บุณฑริกนะครับ
เห็ดไข่ก็งามเด้อ
ใส่เห็ดไข่
พูดพูดพูดเห็ดไข่
เห็ดไข่ถุงจากบาทนะ
ถุงละร้อยห้าสิบค่ะ
บาทเห็ดไข่ถุงละร้อยห้าสิบเห็ดไข่ล่ะเห็ดไผ่แล้วดิ
เห็ดไข่ยังไม่มีเจ้าของ
ว่ามีของ
จ้ะเด็กปสองมารับไปเลยนะใส่แต่เด็กปสองเด้อเด็กอนุบาลก็ได้
เห็ดไข่ถุงละร้อยห้าสิบ
เห็ดดอกถุงละห้าสิบบาทค่ะเห็ดดอก
โอ้เห็ดเพาะ
บาทเห็ดสับขาอยู่มาซื้อเห็ดโอ้ย
ถุงบ่ได้เห็ดเพาะนี่ไหม
สองร้อยห้าสิบค่ะนางยวนค่ะ
สองร้อยห้าสิบ อืม
กาแฟ น้ำโคกไม่น้องในเด้อ
อืม
บ่ได้ห่อเขาวะ
ถุงจะบาทครับ ห้าสิบบาทคือกัน เห็ดเหี่ยงคือดอกไงแต่นั้น
สองร้อยบ่นี่ ละงูเป็นน้องจักบาท
สองร้อยบ่เนี่ย สองร้อย สองร้อย เห็ดหยังคือดอกไงแต่เนี่ย
เห็ดละงูบาน
บ่ เห็ดละโงกบาน เห็ดเพาะจะบาท สองร้อยคือกันตัวนี้ล่ะ
อันนี้แปดสิบ
แปดสิบบาท นี่ครับเด้อ ตัวนี้ห้าสิบ
เบอร์โทรบ่ นี่ไหลค่ะใส่แม่ใส่นี่เบิดเลย
บรรยากาศนะครับ ตลาดเห็ดนะครับ บุณฑริกนะครับ นี่ครับ ตลาดเห็ดบุณฑริกนะครับ เป็นวันอังคารนะครับที่สี่นะครับ มิถุนายนนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับเนาะ คึกครื้นนะครับเห็ดหลายนะครับเนาะตอนนี้คนก็หลายเริ่มทยอยมาเยอะแล้วนะครับ นี่ครับ ก็มาซื้อได้เลยเด้อ อยู่บุณฑริกนะครับ เอามาเด้อซาเบิดเด้อมื้อนี้ คนเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับ
ได้ต่อไปต้องทุ่งนี้เนาะเอ๋ยเนาะ มันบ่คือหมู่ ทุ่งจะสีมันบ่เป็นหยังเลย
เฮ้ย
เอาเอาร้อยเช้าทีละจ้ะ
เอาบอกนี่
ร้อยห้าสิบร้อยเช้า
เดี๋ยว มันพอโลอยู่บ่ นี่ครับตลาดเห็ดนะครับเนาะ มาอุดหนุนครับผมตลาดนัด ครับเท่านะครับ
แม่เน็ตไม่เห็นหูแดงแน่นั่นเฮ็ดกำลังงาน พอละก็จะเป็นน้ำมันที่ละก็ดูดีๆแบบนี้